อืม เออ เฮ้ยนี่นายนะ มีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่าฮะ นี่เป็นเวลาพักผ่อนของฉันนะเฟ้ย จะให้อืมใครมาล่วงเรื่องสิทธิของฉันไม่ได้นะ อืมนี่มันเป็นสิทธิของฉันนะที่จะต้องอยู่คนเดียวในเวลาอย่างนี้ เพราะฉันเหนื่อยกับการเล่นของนาย รู้ไหมนายเนี่ยกระโดดไปกี่ครั้งแล้วฮะกระโดดไปเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองร้อยครั้งน่าจะเป็นเออปาเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วละมั้งเนี่ยฮะ นายไม่คิดเหรอ ว่าจะส่งผลกระทบต่อสมองทำให้สมองฉันเนี่ยเสื่อมฮะนายคิดบ้างไหมว่าฉันต้องมานั่งพันแผลหัวเนี่ยหลังจากนายปิดเกมไปเนี่ยฮะฉันเหนื่อยนะเฟ้ยฮะ ฉันเคยเข้าไปโรงพยาบาล หมอได้ตรวจมาว่าห้ามใช้หัวบ่อยเฮ้ย แต่นายก็นะไม่เคยฟังฉันหรอกนะ ก็ฉันเนี่ยมันเป็นแค่เกมเก่าๆ ตั้งแต่อายุสมัยสี่สิบปีที่แล้วนะ เฮ้ย ฉันก็ไม่เข้าใจนายจริงๆว่าแต่นายน่ะนะ อายุเท่าไหร่เชียวถึงมาเล่นเกมนี้เนี่ยฮะ เกมนี้เขาข้อกำหนดไว้นะว่าอายุสิบแปดปีเนี่ยต้องเล่นให้ได้จบนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเด็กอนุบาลยังเล่นจบมาเลย ตั้งแต่ฉันได้เจ้าหญิงไปเนี่ยฉันก็คิดนะว่าเออจุดหมายชีวิตของฉันคืออะไร นั่นก็ใช่นะฉันมีลูกมีเมีย ใช่ฉันมีลูกสองคน ชื่อว่าทอมมี่แล้วก็จิมสัน แต่ดัน สองคนนี้เนี่ยดันเหลวแหล เฮ้ย ถ้าแม่ของเขาเนี่ยอยู่ก็ดีสินะ เฮ้ย ถ้าชิงเงรุมิโยโตะเนี่ย สร้างตัวละครฉันให้มีเนื้อเรื่องดีกว่านี้เนี่ยน่าจะสร้างให้ฉันเป็นเอ่อตัวร้ายน่าจะดีกว่านี้นะ เพราะหน้าฉันเนี่ยเหมือน เหมือนโจรแถวบ้านเลยอ่ะเฮ้ยพูดแล้วก็เครียดนะ เฮ้ยจริงๆเลยนะ